สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพ่อก้อยกับกำปั่นนะครับ วันนี้พ่อก้อยพากำปั่นมาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
สวนรถไฟ
สวนรถไฟอยู่ตรงจตุจักรนะครับผมวันนี้จะมาดูกันว่าพ่อกำปั่นกับกำปั่นจะไปเล่นอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยเราก็ปั่นจักรยานนะครับ นี่เป็นจักรยานซ้อนท้ายแบบนี้นะนี่ พ่อก้อยก็ปั่นแบบนี้นะ
แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะที่มากมายเลยนะ
แล้ว
มีนกด้วยนู่นนู่นนู่น
ไหนนก นกจริงๆด้วย เอาละเราไปปั่นจักรยานเล่นก่อนอย่างแรกพร้อมไหม
ครับ
โอเคค่ะไป เอาละ ไปกันเลยโอ้โหสวยมากเลย
มี
ที่นี่ก็มีเลนจักรยานให้ขับด้วยนะครับผมก็มีโหมีคนมาปั่นจักรยานเยอะเลยนะ
นี่หน่อยหนู
นี่กำปั่นดูด้านซ้ายดิมันมีบริเวณให้สุนัขมาด้วยใครมีสุนัขนะก็มาได้นะ
หมา
โอ้โหไหลกินใหญ่เลย
หมามีหมาด้วย
นี่มีสะพานด้วย
มี
มีบ้านด้วย
หมากับแม่เอามาซ้อมได้เลยนะ
เอามาซ้อมได้สนุกไหมนี่ชอบไหม
ชอบ
อ๋อนี่
วิ ให้
อ๋อวันนี้เขาแข่งกีฬากันด้วย
ใช่ มีชายหาด
นี่วันนี้เขามีแข่งกีฬาเปตองกันด้วยนะ ก็มีน้องๆโรงเรียน ตัวแทนของเขตแต่ละเขตนะมาแข่งกีฬาเปตองกันนะที่นี่โอ้โห โหนี่ข้ามสะพานแล้ว โอ้โหนี่บรรยากาศสวยมากเลยมีตึกด้วย
ว้า ว
เราใกล้จะถึงแล้ว playground
ว้าว
นี่ไงเห็นแวบๆแล้ว playground นะ
ว้าว มีที่ออกกำลังกายด้วย
มีที่ออกกำลังกายด้วยเหรอ
โอ้
นี่ไง playground โอ้มีเด็กเล่นเยอะเลยกำปั่น ตอนนี้กำปั่นกับพ่อก้อยก็มาถึง บริเวณเขาเรียกว่า playground หรือสวนเด็กเล่นนะ โอ้โหกำปั่นเล่นเป็นอย่างแรกเลยสไลเดอร์คู่ไม่ได้คู่ดิ3 อันเลย
เยอะเยอะ
ไปเล่นไหนต่อแล้วโอ้โหมีนี่พื้นที่ปีนขึ้นไปด้วยนะ โอ้โหปีนขึ้นไปอย่างง่ายดาย
ร้อนมือ
มีอะไรบ้างร้อนเหรอ
ร้อนมือ
แดดร้อนนี่ลูก ลงไหนดีนี่มีทางมีทางนี้สไลเดอร์หรือจะลงอันไหน ลงอันนี้ไหมนี่ยึกยือยึกยือลงมาเลย
เยอะเยอะ ร้อนตูด
ร้อนตูด ทางไหนต่อ
นี่ค่ะ
ที่ตรงนี้เหรอทางนี้เป็นบันไดอะไรเนี่ยโอ้มีบันไดปลาหมึก บันไดปูบันได ปลาดาวด้วยเหรอ
ใช่
ไปขึ้นไปโอ้โห นี่มีทางปีน กับทางนู้นไปทางนู้นเลยเข้าช่องไป เข้ารูเลยนี่ ไปไหนต่อ
จ๊ะเอ๋
<laughs> จะเอ๋
ไอ้ของนู้นพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปถ่ายตรงนู้นเลย เดี๋ยวให้น้องเขาลงก่อนนะให้น้องเขาลงก่อนนะทีละคนนะ เดี๋ยวชนกัน อ้าวเต็มเลยมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเร็ว คนต่อไปกำลังมาแล้ว
อย่า
ลงมาเร็ว
เอ้ย
ออกมาเร็ว
พ่อนุ่น
กระบะลงมาให้น้องลงด้วย โอเค ระวังนะ โอเค บริเวณใกล้ๆเพลกราวนะครับผมสวนเด็กเล่น ก็จะมีบริเวณให้ออกกำลังกายด้วยนะโหมีหลายอย่างเลย นี่ อ่ะฮะเลือกดูเลยโอ้นี่เครื่องออกกำลังกายเหมือนปั่นเรือป่ะ โอ้ตอนนี้กำลังกำปั่นกำลังปั่นเรือไปไหนครับเนี่ย <laughs> ขาสั้นเกินไปค่ะ ไปเรื่องอื่นต่อเลยไป
แต่สั้นจริงๆ
เราจะมาดูครับว่าเด็กคนนี้จะปีนขึ้นไปขนาดไหนได้ <laughs> ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอลองดูลองดู
ไม่ไหว เหยียบไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ได้เหรอไม่ไหวเหรอไม่ไหวก็พอลูก ได้แค่นั้นเหรอ
ไม่ใช่นู้นน่ะ
โอเค เขาบอกว่ามีสวนผีเสื้อด้วยนะ เราเล่นเพลงกาวเสร็จแล้วนะครับ สถานีต่อไปเราจะไปที่ไหนคะกำปาน ฮะ
เสียงอีกา ดัง
เรากำลังจะไปไหนต่อกำปาน
ต้นผีเสื้อ
สวนผีเสื้อละ
อุ้ยกระโปรงเปิด
เขาบอกว่าผีเสื้อมีเยอะเลยนะครับเราจะพาไปดูครับว่า
กระโปรงเปิด
กระโปรงเปิดดูดีๆนะระวังโป๊นะ
อุ้ยมีผ่านป่าด้วยอ่ะ
โอ้ ดูสิต้นไม้เยอะมากเลยนะ
ย่า
เข้ามาแล้วก็เย็นสบายเลยนะ
ย่า
ขอโทษนะครับจะเลี้ยวขวาครับ โอเค
น้ำเน่า
เลี้ยวขวาเข้ามาแล้ว
ได้กลิ่นน้ำเน่าอ่ะ
กินน้ำเน่านิดนึงเหรอลูก
ใช่
โอเค นี่ไงกระปานถึงแล้ว
เย้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรนะครับผม
โอ้ เสือ ผีเสื้อแล้ว
โอ้โหถึงแล้วนี่โหมีผีเสื้อตัวใหญ่ด้วยลูก
โอ้
นี่
ผีเสื้อใหญ่
ที่นี่คือมหัศจรรย์โลกของผีเสื้อและแมลงนะครับผม
ได้เลย
เข้าเลย ได้ครับ ก่อนเข้าไปเขาก็จะให้ลงทะเบียนก่อนนะ นี่ข้างในนี้มี มีนิทรรศการสวยๆด้วยน้องปั่นดูสิ
เฮ้ยดูสิ เขาสตาร์ไว้
สตาร์ฟไว้เหรอ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
จักรจั่นเดี๋ยวดูสิจักรจั่นเป็นแบบไหน โอ้แบบนี้เหรอ
แมงมุม แมงมุม
มีหลายสายพันธุ์เลยเหรอ
ดูแมงมุม
นี่แมงมุมยักษ์หรือเปล่าเนี่ยตัวใหญ่มากเลย แมงมุมพาราคูล่าครับแมงมุมป่านะ
อุ้ยดูสิ เฮ้ยดูสิ
นี่
เฮ้ยดูสิ
นี่อะไรเอ่ย
เฮ้ยเห็บเต่าเนี่ย
แมลงช้างกับด้วงนะ
นี่เห็บเต่าเนี่ย
นี่แมลงป่อง
นี่เห็บเต่าเนี่ยเห็บอะ
หมัดเห็บนะ
ผัดเห็บ
ชอบนี้ชอบกัด หมาแมวนะ
ใช่
นี่คืออะไร เอ้ยนี่มีตั๊กแตนด้วยโอ้โหนี่ไงตั๊กแตนกิ่งไม้ ดูสิตั๊กแตนกิ่งไม้
ดู เอ้ยมีลูกมันด้วยข้างบนน่ะลูก
โอ้โหเต็มไปหมดเลย ไหนมีลูกมันด้วยเหรอ
นั่นน่ะ
เอ้ยใช่จริงด้วย ตัวเล็กตัวเล็กโอ้มาดูมองเห็นหรือเปล่านะ
เราเห็นนั่นน่ะ
เห็นเหรอนี่ไง ลูกของมัน โอ้โห
ลูกของมันเล็กได้มากเลย
นี่
อุ้ย
เลี้ยงอยู่ในตู้
พ่อดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อเนี่ยมีไข่มันเต็มเลยเนี่ย
นู่น ไหน
สังเกตได้ไหมนะครับดูตรงมุมเนี่ยไปดูฮะตรงมุมเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย
มันจะมีไข่มันอยู่ด้วยเนี่ยแล้วก็ฟักตัวเป็นไข่ออกมา
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยพ่อ ตรงนี้ด้วย
ล่ะลูก
นี่ไข่เยอะมากเลยพ่อดูสิ
ไหนดูสิ
นี่ไง
ใช่ถูกต้องลูก นี่ เครื่องประดับทำจากปีกแมลงทับโหสวยงามมาก
ขี้ ผึ้ง ผึ้ง มีขี้ผึ้งด้วยขี้ผึ้ง
ผ้าไหม
ขี้ผึ้ง
แมลงทอด นี่ขี้ผึ้งครับเอามาทำเทียนกับคลั่งได้นะ
ใช่ขี้ผึ้งฉันหนูเห็นหนอนลาย
อันนี้อะไรเอ่ย โหนี่อะไรเนี่ย
หนอนลาย
ไหนอ่ะ
นั่นก็หนอนนี่น่ะ
อ๋อเห็นแล้วโอ้นี่ไงหนอน
ดูนะ
ลาย อันนี้คือหนอนผีเสื้อใบไม้เล็กนะครับผม
ปั่น อ่ะ อุ้ยดูหนอนตัวนี้สิ
ไหน
ดูหนอนตัวนี้สิ
นี่มันหนอนอะไรอ่ะ หนอนผีเสื้อปีกไข่ใหญ่โอ้โหมันน่ากลัวมากเลยครับปั่นดูดิมีหนอนเต็มเลยอ่ะ ดูสิ
ไอ้ดูตัวนี้สิ
มันมีหนามเต็มเลยอ่ะ
ตัวนี้สิตัวนี้สินี่
อันนี้คืออะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่บ้านนั่นน่ะหนอน
หนอนผีเสื้อกระทกลกธรรมดาอ๋อนี่ไงตัวลายๆสวยมากเลย น
หนอนตรงนี้อ่ะ
ี่
เนี่ยล่ะ
อันนี้อะไร หนอนผีเสื้อหางติ่งธรรมดา ไหนเห็นตัวไหม
ไม่
นี่ไง นี่ไง ต้องสังเกตดีๆนะ
เฮ้ย
ทุกคนต้องสังเกตดีๆนะไม่งั้นมองไม่เห็น อ๋อ
เอ้ย
ไป นี่เริ่มจะเป็นตัวแล้วนี่ตัวนี้ นี่ เห็นไหมเป็นตัวแล้ว นี่ไง มีผีเสื้อให้ดูด้วย เมื่อกี้เป็นดักแด้ อันนี้ผีเสื้อของจริง
ไอ้ดูสิผีเสื้อยักษ์
นี่ ไหนลูก
มาดิ ไอ้ดูสิผีเสื้อลงจริงยักษ์
โอ้ตัวใหญ่มากเลย ใช่ อ้าวผีเสื้อกลางคืน
ว่าคุณรู้ไง
ผีเสื้อกลางคืนนะครับ
นี่มัน
อันนี้อะไร
อันนี้เขาเรียกว่า
ผีเสื้อถุงทองธรรมดาเพศผู้ ผีเสื้อถุงทองธรรมดาเพศเมีย เพศผู้เพศเมีย แตกต่างกันยังไง ลองดูนะ <laughs> โอ้โห มีหลายสายพันธุ์ให้ดูเลยนะ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย อ๋อ อันนี้มีผีเสื้อให้ดูแล้ว เขาสตาร์ฟไว้ อันนี้เป็นผีเสื้ออะไร
ตา
ผีเสื้อ
นี่ผีเสื้อบ้านเรานี่ผีเสื้อบ้านเรา
ตาลหางแหลมธรรมดา แล้วก็ผีเสื้อแพนสีฟ้านะ อันนี้
ผีเสื้อ
ผีเสื้อใบไม้เล็ก แล้วก็ผีเสื้อแถบขาวธรรมดา
นั่นแหละผีเสื้อบ้านเราเนี่ย ผีเสื้อบ้านเราไง
นี่ไงที่เจอที่บ้านเราบ่อยๆใช่ไหม
ใช่
มันเป็นผีเสื้ออะไร
ผีเสื้ออะไรเสือ
ผีเสื้อหนอนใบลักลายเสือ แล้วก็ผีเสื้อกระทกลกธรรมดา นี่ผีเสื้อกระทกลกธรรมดา
ผีเสื้อ
นี่ที่เห็นที่บ้านเราบ่อยๆนะ
ผีเสื้อตานกคู่ ผีเสื้อตานกคู่
อันนี้ผีเสื้อโอ้ยเก่งจังเลย ผีเสื้อนกฮูกเห็นไหมมันมีตานกฮูกด้วย
หนูบอกว่าผีเสื้อตานกคู่
หลายแล้วนี่เข้าแล้ว Let's go
สวัสดีแห่งสวนผีเสื้อ
เออผีเสื้อ
อุ้ยผีเสื้อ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 
เฮ้ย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  บินไปนู่นแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวอื่นสิ โอ้โห ที่นี่สวยร่มรื่นมากเลยนะครับ มีดอกไม้ด้วย ให้ผีเสื้อกินนะ
ผีเสื้อ
นี่ โอ้นั่นไง เขาเอาของกินเอาไว้ใส่ไว้ในถุงนั้นแบบนั้นน่ะ
มีผึ้งด้วยอ่ะ
โห มีผึ้งมากินเต็มเลยลูก ดูซิถึงไหม
อยากกินด้วยเอ้ย
โอ้ผึ้งเต็มเลย
ก็ปั่นเห็นผีเสื้อใบไม้
ไหนอะ
นู่นไงติดอยู่นั่นน่ะใบไม้นู่นน่ะ
ไหน <laughs>
ผีเสื้อใบไม้
นั่นมันใบไม้ ไม่ใช่ผีเสื้อ
ผีเสื้อมันเห็นมันมีปีกอยู่อ่ะ
เออใช่จริงด้วย เฮ้ย ใช่เหรอ ก็ปั่นตาดีจังเลย ไม่แน่ใจนะว่าเป็นผีเสื้อใบไม้หรือเป็นผีใบไม้จริงๆนะ
มีดอกไม้สวยจังเลย
กำปั่นดูผีเสื้อตัวนี้สิ ดูตัวนี้
มีผึ้งตัวเล็กด้วยอ่ะ
กำลังกินอยู่ แงบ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 
ระวังผึ้งมา กัดล่ะ
ไปขึ้นไปไหน
ขึ้นไปตรงนี้
ขึ้นไปตรงนี้เหรอนี่ขึ้นมาดูตัวนี้สิ กำลังกินน้ำหวานอยู่เลยอ่ะ โอ้สวยจังเลย
ดูปากมันกิน
ฮะ
ปากมันกิน
นี่กำลังกัดมันกินเหรอลูก โอ้ ผีเสื้อพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะน้องๆหนูๆใครเห็นหรือคนมีความรู้นะครับผม บอกกำปั่นกับพ่อก้อยหน่อยว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะเมื่อกี้ไปดูมาก็จำไม่ได้ มันมีหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะผีเสื้อ
ผีเสื้อขยับปีกแล้ว
ว้า วไปต่อเลยดีกว่าป้าย
อุ้ยผีเสื้อตัวนั้นสวยมากเลยอ่ะ
โอ้เต็มเลยหมดเลยว้าวโอ้โหบินไปแล้วบินไปแล้วบินนำหน้ากำปั่นไปเลย
วิ่ง
ระวังลื่นล้มนะลูก
ค่ะ ไปทางนี้เข้าไปทางนู้น
ให้พ่อไปทางนี้เหรอ โอเค โอ้โหเข้าป่า เข้าป่า
จ๊ะเอ๋
จะเอ๋
อุ๊ย
เฮ้ยกระบะอยู่เฉยนะพ่อขอถ่ายหน่อย นี่นะครับเดินมาเราเห็นผีเสื้อเลยนะครับผมนี่ ก็นั่งรอกำปั่นอยู่หรือเปล่าแล้วสีสวยมากเลยดูสิ ดูสีมันสีสวยมากเลยอ่ะ
มันกำลังกินพื้นอยู่
โอ้โห
มันนึกว่าดอกไม้มันก็เลยลงมากิน
ไปต่อ
มันกินดอกไม้ที่วางอยู่
เฮ้ยกำปั่นพ่อเจอผีเสื้อยักษ์
ไหน
เห็นยัง
ไหน
นั่นไงโอ้ผีเสื้อยักษ์ <laughs> ไม่ใช่เป็นของปลอมนี่ <laughs> ของปลอมนี่ไปไหนต่อฮะ ที่นี่เขาก็บอกนะครับผมห้ามเด็ดดอกไม้นะเพราะว่าดอกไม้ที่นี่เอาไว้ให้เป็นอาหารของผีเสื้อนะ
ย่า
คือตัวอะไร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ เราจะเข้าป่าไหมเนี่ยไปทางนี้ไหม
ไป
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าป่านะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างโอ้โหมีน้ำตกด้วยเหรอ โอ้โหพอเข้ามาอากาศเย็นมากเลยครับปัง
เอาแต่
นี่คือต้นเฟิร์นนะครับผม
ไปทำไม
ต้นเฟิร์นข้าหลวงนะ เฮ้ยโอ้โห เข้าป่าเลยเหรอ
เข้าป่าเลย
ไปเลย
เข้าไปกับหนู
เข้ามาแล้ว โอ้โหเข้ามาเจอน้ำตกเลย
ใช่
ว้าว มีปลาด้วยนะ ไปต่อเร็วโอ้โหอันนี้ตัวนี้เป็นบริเวณดินโป่งให้ผีเสื้อกินหรือเปล่าเนี่ย
ตามหนูมา
มีน้ำตกอีกแล้ว โอ้โห เอากระปั่นเป็นไรอะเศร้าอะไรอะ
ผีเสื้อตาย
ผีเสื้อตายเหรอไหนดูสิ โอ้ ก็เป็นอายุไข่ของเขานะเขาน่าจะถึงอายุไข่ของเขาแล้วแล้วเขาก็ตายเนี่ย นี่แล้วก็โดนมดมากินเงียบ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 เอาไปกินนะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ ไปดูสวนผีเสื้อกันเสร็จแล้วนะเราก็ไปกันต่อเลย สถานีต่อไปเราจะไปไหนกันดีกำปั่น
หนูว่าจะ ไปนั่งพักอะไรเล่นอะไรก็ได้
เหรอคะ
ไปเล่นเดินเล่นอะไรก็ได้
โอเค ว้าวนี่ โอ้โหเป็นไงกำปั่น ที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะครับผม เป็นที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวนะหรือน้องๆหนูๆนะ พาคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆมาปั่นจักรยานเล่นแบบนี้นะ โหเร็วไหมกำปั่น
เย้
ไปเลย let's go ตัวนี้น่าไปเดินเล่นนะกำปั่น ไปเดินเล่นกันไหม ไป ลงรถไปที่เรียบร้อย ดูซิว่ามีอะไรบ้างแถวนี้ ตรงนี้คือ สวนอะไรเดี๋ยวเรามาดูซิ อ๋ออันนี้คือสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ไปเลยกำปั่น
ตรงนี้มีเต่าด้วยนะ
มีด้วยเหรอไหนดูซิ มีไหม
ไม่ค่อยมีอ่ะ
มันยังไม่มาสิ ดูฝั่งนี้ดิมีไหม มีเต่ามีปลาบ้างไหม วันนี้เงียบเชียบมากเลยนะ กำปั่นเคยมาครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วมันมีเต่ามาเต็มเลยใช่ไหมลูก
ใช่
วันนี้เต่าไม่มานะพี่เต่าไม่มาสักตัวเลยเห็นปลาแล้วนิดหน่อยเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว ปลาเริ่มมาแล้วไปเอาใบไม้มาโรยแล้วเดี๋ยวเต่าก็มาแล้วเนี่ย โอ้โหปลาตัวใหญ่มากนะครับผม ว่ายมาดูละ ดูกำปั่นเราเจอไดโนเสาร์
ไหน
เป็นไงตัวใหญ่มากเลย นี่เขาเรียกว่าตัวตะกรวดนะครับ
ไดโนเสาร์
จระเข้น้อยตัวตะกรวดนะครับตัวใหญ่มากโอ
อุ้ย้ ตัวเงินตัวทองป่ะน่ะ
ใช่ไง
ตัวเงินตัวทอง
<laughs> โอ้โหวิวสวยมากเลยนะครับตรงนี้เห็นตึกด้วยนะ ดูสิกำปั่นดูสิ เห็นแม่น้ำเห็นตึกด้วยนี่
ย่า
สวนเบญจทัศน์นะหรือสวนรถไฟนะครับผม ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานกันเสร็จแล้วนะกำปั่นเหนื่อยแล้วก็ร้อนด้วยแล้วก็หิวข้าวด้วย เรามากินร้านนี้กันโอ้โหสวยงามมากเลย
ยังดูก่อนมีที่นั่งไหม ไง
ตรงนี้ไหม ถ้าตรงนี้ไหม นี่ร้านอาหารทิตาลี่นะครับผมสวนรถไฟ เอาละครับตอนนี้เราก็เที่ยวเล่นสนุกกันที่สวนรถไฟกันเสร็จแล้วนะแล้วก็พากำปั่นมากินข้าวร้านอาหารทิตาลี่สวนรถไฟนะ แล้วก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเล่นเกม
เล่นเกม ดูเกมไหม
อีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปรีวิวเล่นเกมกันโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย